โปรดอธิบายอุเบกขาสัมโพชฌงค์อีกครั้งค่ะ
อุเบกขาสัมโพชฌงค์เป็นอุเบกขาที่เกิดจากการปฏิบัติ เป็นอุเบกขาที่ อยู่ในส่วนของอุเบกขาญาณในขณะที่เราปฏิบัตินั้น อุเบกขาสัมโพชฌงค์เนี่ย มันจะเกิดจากสติ ธรรมวิจยะคือการวิจัยธรรม ปีติ ปัสสัทธิ สมาธินั่นก็อุเบกขา นั่นคือองค์ ของการปฏิบัติ ตัวอุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดจากอุเบกขาญาณไม่ได้เกิดจากอุเบกขาในเวทนา อุเบกขาในเวทนา ไม่ได้กับอุเบกขาสัมโพชฌงค์ มันเป็นคนละตัวกัน แต่ ใช้คำเรียกเหมือนกันเพราะมันมีกิจแบบเดียวกัน นะกิจนี้ก็คือการวางหมายถึงว่าถ้าเป็นอุเบกขาเวทนา มันก็จะวางสุขวางทุกข์ นะถ้าจะอยู่ในชั้นของฌานอุเบกขาในชั้นของฌานก็คือวางสุขวางทุกข์ละสุขละทุกข์ได้แล้ว ถ้าจะพูดถึงอุเบกขาในเวทนาที่เป็น อุเบกขาเวทนาธรรมดาธรรมดา ก็คือไม่มีสุขไม่มีทุกข์ แต่ถ้าเราพูดถึงฌานเนี่ย มันจะเป็นอุเบกขา ที่วางสุขวางทุกข์อุเบกขาประเภทนี้จัดอยู่ในทุกขสัจจะ คือของเวทนาเนี่ยเป็นทุกขสัจจะควรกำหนดรู้แต่อุเบกขาของสัมโพชฌงค์เนี่ยมันเกิดจากญาณในชั้นของวิปัสสนาที่เกิดจากสติสติอันเห็นความเกิดความดับมันจะทำให้เกิด อุเบกขาญาณอุเบกขาญาณเนี่ย มันจะพัฒนาไปเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์เพราะว่าสติอันมีวิเวกวิราคะนิโรธะรองรับ มันก็จะนำไปสู่ หลักหรือว่าองค์ของการตรัสรู้ แล้วเมื่อ สตินั้น ได้ก่อให้เกิดธรรมวิจยะคือการใคร่ครวญธรรมอย่างถูกต้องแล้วเมื่อการใคร่ครวญธรรมอย่างถูกต้องบังเกิดขึ้น มันก็จะเป็นปีติปีติก็คือ สภาพที่จิต มันน้อมเข้าไปหาความสุข พอมีปีติมันก็จะเกิดความสงบระงับเรียกว่าปัสสัทธิพอมีปัสสัทธิแล้วก็จะเป็น สมาธิคือความตั้งมั่นของใจ พอจิตตั้งมั่นแล้วมันก็จะเข้าถึงอุเบกขาอุเบกขาสัมโพชฌงค์ตัวเนี้ย มันจะผ่านกิจของการปฏิบัติมาอย่างดี ไม่ใช่มาวางโดยที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยถ้าวางโดยที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยไม่ใช่อุเบกขาอันนั้นเป็นการ เฉยเมยคือไม่รับรู้รับทราบอะไรแต่อุเบกขาจะรับรู้รับทราบอย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วน ผ่านสติผ่านธรรมวิจยะผ่านปีติผ่านปัสสัทธิผ่านสมาธิผ่านสมาธิด้วยนะแต่สมาธิที่พูดถึงไม่ใช่สมาธิแบบนั่งสงบนะสมาธิที่มาจาก ปัสสัทธิคือความสงบระงับนะถ้าจะพูดถึงความสงบที่เราสัมผัสได้เนี่ยมักจะมาจาก ปัสสัทธิ ปีติ ปัสสัทธิก็มาจากปีติปีติก็มาจากธรรมวิจยะคือใคร่ครวญธรรมหมายถึงว่าพินิจพิจารณาใคร่ครวญธรรมจนเกิดการสงบระงับ นะจิตที่ไม่ฟุ้งไปตามอำนาจของการปรุงแต่งทั้งปวง แล้วขยับเข้ามาสู่การสงบระงับ แล้วก็นำไปสู่การตั้งมั่นของใจแล้วก็เป็นอุเบกขาอุเบกขาสัมโพชฌงค์นี้เป็นมรรคควรเจริญขึ้นแต่อุเบกขาในเวทนาเป็นทุกขสัจจะควรกำหนดรู้ มีข้อปฏิบัติต่างกันไม่เหมือนกัน นะให้เข้าใจอย่างนั้น